อ้อยพันธุ์พี่น้อง อ้อยพันธุ์ อ้อยพันธุ์ แต่ปัจจัยพาย่างมาเบิ่งอ้อยพันธุ์ พันธุ์อ้อย อ้อยก็งามงาม ล้มพร้อมพุ้นละพี่น้องเอ้ย ก็หนองปลาของเก่าเนาะ ป่ากล้วยของเก่า ไปก็ลงมากินนำป่ายางนำป่าอ้อย อ้อยมันงามหลายมันล้ม อ้อยให้น้ำเนาะ อ้อยขึ้นน้ำมันก็ได้อันงาม